อยู่กับผม Bawdok สัมมปินะครับเนาะ มื้อนี้ Bawdok สิพามาทดลองวิ่งรถซาเล้งไฟฟ้าของเฮากันนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็ทำการทดลองชาร์จเบิ่งว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาของพวกเฮาที่ติดตั้งเนี่ยครับ จะสามารถชาร์จได้บ่ ก็ปรากฏว่าชาร์จได้ดีครับ ทีนี้เฮาจะทำการวิ่งไปชาร์จไปตามสโลแกนของพวกเฮานะครับ ว่าอาจจะมีการแล่นได้หรือน้ำหนักเป็นจั่งใด เดี๋ยว Bawdok สิพาไปทดลองแล่นกันเลยครับ ในการทดลองแล่นมื้อนี้เฮาจะแล่นจากตำแหน่งที่ Bawdok อยู่นี่นะครับ ไปพู้นเลยครับ ไปถึงอำเภอบ้านผือพู้นนะครับ คาดว่าระยะทางไปกลับน่าจะประมาณ 120 กิโลนะครับเนาะ ปกติรถเฮาถ้าเกิดว่าแล่นถึง 100 โลแล้วเนี่ย จะต้องมีการหยุดพักชาร์จนะครับ ทั้งนี้เฮาก็สิใช้แผงของตัวที่ติดกับรถนะครับ เป็นตัวรีชาร์จของมัน โดยที่ว่าบ่ต้องไปเสียบสถานีชาร์จนะครับ ไปเบิ่งกันว่าภารกิจในการทดลองรถครั้งนี้นะครับ รถไฟฟ้าซาเล้งคันนี้ครับ สิสามารถไปกลับมาโดยที่ว่าบ่ต้องใช้ไฟฟ้าชาร์จนะครับเนาะ หรือว่าสถานีชาร์จได้กันบ่ ไปกันเลยครับผม ไป
ครับ ตอนนี้เราก็ขับมาได้อยู่ประมาณ 13 กิโลนะครับเนาะ แบตเหลืออยู่ที่ 87% นะครับเนาะ นี่ครับ ขับมาได้ 13 กิโล แบตเหลืออยู่ที่ 87% นะครับเนาะ เส้นทางที่จะไปจุดหมายเฮาครับ ก็ยังอีกไกลครับ ลุ้นไปกับ Bawdok ครับว่าจะสามารถทำภารกิจสำเร็จไหม ไปครับ
ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ขับมาถึงอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งว่ามันหมดแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้วครับ ในการวิ่งไป ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 15 กิโลนะครับเนาะ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 85% นะครับ พวกเฮายังบ่ได้ต่อแผงชาร์จนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแบตเตอรี่มันอยู่เต็มขนาดเนี้ย มันจะชาร์จบ่ลง จะต้องรอให้มันลงไปประมาณจัก 60% จึงจะสามารถเปิดแท่นชาร์จนะครับ ระยะทางเหลือไกลครับ ไปกันต่อเลยครับ กับรถไฟฟ้าวิ่งไปชาร์จไปครับผม ครับ ตอนนี้เฮาก็วิ่งมาได้ระยะไกลเติบแล้วนะครับเนาะ มาถึงแถวบ้านน้ำซึมสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้หน้าไมล์ก็บอกว่าวิ่งมาแล้วที่ 32 กิโลนะครับเนาะ แบตเตอรี่เฮาก็เหลืออยู่ที่ 64% นะครับเนาะ ครับ 32 กิโล วิ่งมาแล้ว 32 กิโลนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 64 เปอร์เซ็นต์ ที่นี่นะครับเนาะ เฮากะสิทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับเนาะ เพราะเฮาจะต้องชาร์จที่แผงเดียวก่อนนะครับ เหตุผลเพราะว่าทดลองแล้วในการชาร์จสองแผงเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นโหลดนะครับ จุดที่ว่าแดดบ่ถึกเนี่ยครับ มันจะเป็นโหลดนะครับ ปกติเฮาก็จะชาร์จแบบอนุกรม ที่นี่ตอนรถแล่นเนี่ยมันชาร์จอนุกรมบ่ได้นะครับ เพราะว่าแผงมันซ้อนกันอยู่ เฮาจะต้องชาร์จแผงเดียวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันนั่นต่ำแล้ว เฮาก็จะเปิดทั้งฝั่งตัวรถก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ขึ้นยัง ขึ้นแล้วครับ นี่ ฝั่งตัวรถเสร็จปุ๊บ เฮาก็จะเปิดทั้งฝั่งแผงนะครับเนาะ ทีนี้จะพาเบิ่งว่ามันชาร์จประมาณเท่าใด เห็นไหม ตอนนี้นะครับ ดูที่วัตต์นะครับ ดูที่วัตต์ อะไรมันน่ะ ดูที่วัตต์นี่ครับ มีวัตต์ด้วยนะครับ ตอนนี้แล่นอยู่ที่ 254 วัตต์นะครับเนาะ นี่คือการชดเชยของการแล่นไปชาร์จไป ก็จะแล่นอยู่ประมาณนี้แหละครับ 200 300 วัตต์ เพราะว่าแบตเฮามันสูงนะครับ ในก่อน ตอนนี้เฮาจอดรถนิ่งแล้ว เฮาจั่งสิสไลด์แผงออก แล้วจั่งสิต่อแผงอนุกรมนะครับ ถ้างั้นก็เดินทางต่อเลยครับ อีกไกลเติบ ไป
ครับ ตอนนี้เฮาก็ขับมาถึงที่เขาขาดแล้วนะครับเนาะ เขาขาดของอำเภอน้ำโสมนะครับเนาะ นี่ครับ จุดนี้สมัยก่อนก็ โอ้ ว่าคักหลายเลยครับ แต่ว่าเพิ่นจะตั้งฉายาว่าเขาขาดนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ รถซาเล้งไฟฟ้าของเรานะครับ วิ่งไปชาร์จไปนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงเขาขาดแล้วนะครับ ระยะทางจากจุดเริ่มต้นมาถึงตรงนี้ก็ 37 กิโลแล้วนะครับเนาะ ครับ เดินทางต่อไปครับ เขาขาดเด้อนะครับ
ครับ ตอนนี้ Bawdok ก็ขับมาถึงนะครับเนาะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับเนาะ เป็นแหล่งมรดกโลกแหล่งที่ 2 ของจังหวัดอุดรนะครับเนาะ เฮากะขับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 54 กิโลนะครับเนาะ แบตเฮาก็เหลืออยู่ที่ 46 เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ นี่ก็คือตอนนี้ก็เป็นระบบชาร์จอยู่นะครับเนาะ นี่ยังชาร์จอยู่นะครับ ก็คือแล่นไปชาร์จไปอยู่นะครับ ตอนนี้ยังชาร์จอยู่ตลอดนะครับเนาะ แผงเดียว 264 วัตต์นะครับเนาะ เบิ่ง 264 วัตต์ครับ เพราะว่าเฮายังบ่ได้เอาแผงที่ 2 ออกนะครับเนาะ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับเนาะ เป็นมรดกโลกแห่งที่ 2 ของจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ มีโอกาสกะมาเที่ยวมา เยี่ยมชมนะครับเนาะ อันนี้ภารกิจของ Bawdok กะต้องวิ่งเข้าไปที่ตัวอำเภอนะครับเนาะ ก็อีกหลายกิโล ยังบ่ถึงนะครับเนาะ อ่ะ ติดตามการเดินทางกันต่อครับผม เนี่ย ไปกันเลย เนี่ย ครับ ตอนนี้ก็ Bawdok กะขับรถซาเล้งไฟฟ้าเฮามาถึงที่วัดหลวงพ่อนาคเนาะครับเนาะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่ง ที่นี่เฮาก็จะทำการจอดกลางเดิ่นนะครับเนาะ แล้วก็จะสไลด์แผงออกเพื่อรับพลังงานเพิ่มนะครับเนาะ เบิ่งตามการสไลด์ของ Bawdok ได้ครับ ครับ โอเค แค่นี้ก็ได้รับพลังงาน 1,200 วัตต์แล้วครับ ทีนี้เฮาก็ไปชมวัดเพิ่นนะครับเนาะ ไปเลยครับ ตอนนี้เฮาก็ได้เดินชมเที่ยวเบิ่งรูปปั้นในวัดในวาเรียบร้อยนะครับเนาะ ทีนี้เฮาก็จะเดินทางต่อนะครับ การเดินทางต่อของเฮา เฮาก็จะเก็บระบบแผงเข้านะครับเนาะ การเก็บแผงเดี๋ยวเบิ่ง Bawdok สิเก็บแผงให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เก็บสายเขาหน่อยครับเนาะ เพราะว่าสายเขาก็ยังบ่เรียบร้อยปานใดครับ ครับ แค่นี้แหละครับ เฮาก็ได้พลังงานแล้ว เฮาก็จะเดินทางต่อ ไปกันเลยครับ ครับ นี่ก็คืออีกสถานีหนึ่งที่เฮามาจอดชาร์จนะครับเนาะ อยู่บ้านไทพี่น้องของ Bawdok เองนะครับ บ้านใหม่เมืองพานนะครับ ต่อไปเฮาก็สิกลับไปสู่บ้านนะครับเนาะ ที่เฮาก็จะเก็บแผงนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งการเก็บแผงครับ Bawdok นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดู นี่ครับ เรียบร้อย เดินทางต่อ
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับเนาะ Bawdok ก็เดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แบตเตอรี่เฮาก็ โอ้ย เกือบบ่รอดครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 4% ครับ โอ้ย แทบจะกระพริบเลยครับ เกือบบ่ฮอดครับผม เดี๋ยว Bawdok สิไปเปิดเบิ่งว่ามันวิ่งไปจักกิโลครับ โดยใช้เบิ่งผ่านแอปเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เดินทางทั้งหมดไปที่ 142 กิโลเมตรนะครับเนาะ ไปกลับทั้งหมดเลยครับ ครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้รถก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ 142 กิโลเมตรนะครับเนาะ ก็ถือว่าแบกน้ำหนักไปกับผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง แล้วก็น้ำหนักแผง น้ำหนักหยังก็ครับ สรุปวันนี้ก็ถือว่าแล่นได้นะครับเนาะ เดี๋ยว Bawdok ก็สิทำการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มอีกนะครับ ในเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าแบกน้ำหนักหลายครับ เฮาได้พลังงานมาจริงๆ อยู่ แต่มันจะแลกมาด้วยคำว่าน้ำหนักตัวรถนะครับ เดี๋ยวสิทำการหาวิธีการลดน้ำหนักรถให้ได้นะครับเนาะ เพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปกับน้ำหนักนะครับ ครับ ก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ในการปรับปรุงแก้ไขรถ โซลาร์เซลล์นะครับ รถพลังงานโซลาร์เซลล์ของเฮา รถซาเล้งไฟฟ้านะครับ ครับ กับผมนะครับ Bawdok สามปี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม